คุณผู้ชมอันนี้เป็นบริเวณหน้าประปาครับ ที่ โอ้น้ำป่านี่ไหล ออกมาจากดอยสุเทพเลยนะครับ นี่หลากลงมา ที่บริเวณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่หลากน้ำป่าหลากลงมา เนี่ยครับฝนตกหนักนี่กำลังหลากลงมาเลยครับ ข้างๆเนี่ยแล้วก็เข้ามาที่ถนนชลประทานครับ คุณผู้ชมบริเวณหน้าเทศบาลตำบลสุเทพนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ครับตรงนี้เลยน้ำป่ากำลังไหลลงมา จากดอยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยไหลลงมาเลยครับน้ำป่า ฝนตกหนัก แล้วก็เลียบทางเลียบคลองชลประทานนะครับ ตอนนี้น้ำจะเต็มแล้วนะครับคลองชลประทาน คุณผู้ชมครับบริเวณวัดโป่งน้อยครับเนี่ย น้ำป่าจากดอยสุเทพกำลังลงนะครับ